เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะฮะ part แรกครับผม นะครับ นี่ คนเกรียนนะครับ นะครับผม นี่ครับที่ผมจะมารีวิวเซิร์ฟแบบโคตรเกรียน เฮ้ ผมอุตส่าห์สร้าง ผมจะทำแบบนี้แบบว่าสร้างไปเรื่อยๆแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะ
ลงมาที่ดักรอบ
ดู ทำแบบเกรียนๆนะครับ ผมทำแบบเกรียนๆโคตรจะเกรียนเลย ดูดิดูพื้นนะ เมื่อคืนนี้โอ้โห หัวเราะขำแตกตายเลย อันนี้จะจะสำหรับคนที่มีชีวิตนะ เข้ามานี่ นี่นะฮะ ไอโอมมันทำอะไรไม่รู้ เราก็ยังไม่ได้ไปเล่นกับมันนะฮะ เออ นะครับผม ไอ้นี่ก็เป็นเค้กครับอันนี้ทำเป็นเล่น ดูดิกระทะแม่งโคตรใจเลยครับ ผมทองด้วยนะ แต่แก่ผมทองเท่ ถึงจะสูบเลยมันจะสูบก็สูบไปโอ้โห นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ วู้